และนี่คือริคเตอร์สายคริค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 ิวันนี้ผมจะมาออกไอเทมแบบ คริใหญ่แล้วก็สลิกสติงนะครับ เรียกได้ว่าไม่ต้องติดคริครึ่งหลอดก็ตายได้เลยแบบเมื่อกี้เลย ตามได้นี่ครับแล้วดูจังหวะนี้ งัดทีเดียวหายครับ อะไรเป็นแรงขนาดนั้นที่แบบติดคริแต่นี่เล่นกับแท้งเราต้องนวดนานหน่อยครับ Golden เติมเกมสามารถเติมเกมได้ตลอด 24 ชั่วโมง เข้าไปที่ goldentermgame.com เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้น เอาใจสาย gaming ปรับราคาลงลดยกแผงมีแพ็กเกจให้เลือกมากกว่า 50 รายการและคูปองเข้าไวภายใน 5 นาที คุ้มทุกเกม คุ้มทุกโปรโมชั่น ใครอยากเติมเกมไหนทักมาเลยที่ Line @golden เติมเกมหรือว่าทางแฟนเพจเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆนะครับหรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hutton เช่นเคยวันนี้เรากลับมาอยู่กับฮีโร่ที่มีชื่อว่าริคเตอร์นะครับ ในวันนี้มีเพื่อนขอให้ริคเตอร์เนี่ยเล่นเป็นสายคริ 36 ได้ไหมก็คือสายความแรงครินะครับ Rampage Assassinate Dragon Claw นะครับเล่นเป็นความแรงคริไปเลย เราก็จัดให้ครับ จะไปงัดทีสองทีตามสุดเลยครับวีน่า โอเคแล้วก็วันนี้นะครับพลังแฝง Holy Thunder ด้วยก็จะเป็นแบบ งัดทีเดียวแรงแต่ว่าต้อง ตอนงัดอะต้องติดคริด้วยนะครับสายนี้ถ้าไม่ติดคริในครั้งแรกก็อาจจะต้องติดคริในครั้งที่2นะครับ อันนี้แรงไปเลย ตรงนี้ไม่มีอะไรเล่นเนาะ ออยไปเทกลางด้วยครับเรียกว่าแท็กกลาง4คนแบบนี้ กลางเขาน่าจะไม่เลเวล4ครับ ตอนที่1 นาทีครึ่ง สะบัดไป1ทีครับ แทงไป1ทีไม่ติดคริเลยอัตรา critical เราน้อยนะครับถือว่าน้อยเลยช่วงต้นเกม นี่ก็ตามธรรมเนียมครับเลเวล4พวกผมมันรีบมาดักเลย เหมือนจะเห็นนะครับผมออกพุ่มไปนิดเดียว เดี๋ยวนะ โอ้ยมีคนหลุดครับ เรียบร้อยแล้วตอนนี้4-1 ถือว่าลมจัด เพื่อนพลาดแบบนี้เราก็ไปเลยครับ แต่ว่ามีการส่วนเล็กน้อยส่วนเล็กน้อย โอเคเอาไปก่อนนะครับพิงหลอด อย่างน้อยตัดเลือดเขานิดนึงไม่ติดคลิเลยเนี่ย อันนี้ก็เป็นคอนเทนต์ขำๆแล้วกันเนาะ เดี๋ยวจะมาบอก ข้อเสียเลยว่ามันจะมีช็อตข้อเสียนะครับว่าทำไมริคเตอร์ สายนี้ไม่ควรเล่นเนี่ยครับ มันแรงก็จริงแต่ว่า อาจจะช้าหน่อยนะสำหรับการรี damage ในช่วงต้นเกมแบบนี้จริงริคเตอร์ออกเกาะไฟชิ้นเดียวโหดเลยฮะ <laughs> ชุดเดียวก็ตายได้เลย พร้อมนะเพื่อน พร้อมนะ ulti มา กูลุย โอ้โหเลยเรียบร้อยครับเสีย Dark Slayer ไม่ได้อีกแล้วครับ เสียไป2 object แบบนี้ ไม่ได้จริงๆครับ จะเข้าไปช่วยก็เดี๋ยวน่าจะตายเอง ไปดีกว่า เคลียร์แล้วกลับบ้านดีกว่าครับ
抜いている。カンホキのせいのために人々が競争する。
โอเคทำเลนต่อตรงนี้
興行だとでも言うのか。
เฮ้ย เลือดครึ่งแบบนี้ เลือดครึ่งแบบนี้ขอ เลยแล้วกัน ตอนแรกมันจะปาดแรงแบบนี้นะครับถึงตอนแรกเราอาจจะไม่คลีเลยไม่คีเลยนะครับ เมื่อกี้มันติดแบบ Holy Thunder โอ้โหแล้วมันแทงถูกซะด้วย เราใช้ ulti ไปแล้วด้วยครับ ตอนนี้ยังมีของครบเลย ulti skill 1 skill 2นี้น่าจะกันยากครับ งัด2ตอบ โอ้โหแล้วดูมันสวนดูมันสวนแล้วอย่างแรงครับไบรท์ <laughs> ปล่อยป้อมเลยแบบนี้
いくつ頭があろうと
เลยอย่างโล เฮ้ยโอ้โห flicker หลบ หายแล้ว ถอยไปก่อนถอยไปก่อนถอยไปก่อน แม่มีแข่งแล้วก็มี
和の刀はさや。
ใจเย็นเพื่อนเลยครับ งัดพุ่มครับ งัดหนึ่งโอ้โหหลังงัดแตกเลยครับนี่ติดคลีเป็นเวทครับ สีม่วงขึ้น เนี่ยมือไวเหมือนกันนะครับคลิกซี่โอ้โห พลาดไปเลยอะ
神の望んだ興行。
โอเคนะตอนนี้ผมได้ Broken Spear แล้วก็คลิใหญ่มาแล้วนะครับแล้วก็ขึ้นเป็น Slick Sting เลย อันนี้แล้วแต่นะเพื่อนๆอาจจะขึ้นเป็นคลิใหญ่อย่างเดียวก็ได้นะครับแต่ว่าผมเน้นจะไปเป็นแบบคลิเยอะหน่อยเกินสัก 50% ขึ้นไปนะครับ
いくつ頭があろうと。
โอ้โหมาเจอหน้าแบบนี้ <laughs> ไปกันคลิปก่อนไหมตอนนี้เราทำเลนบนแล้วนะครับ เพื่อนเข้าไปเปิดให้อย่างสวยรอเล่นแล้วกัน งัดตัวนี้ดีครับเราต้องงัดตัวบาง ปาดหนึ่งที flicker ปาดอย่างตาม อย่างตามคืออะไรก่อน
刀はもう
ถือว่าได้อยู่ครับโทโร่เรียกได้ว่าเข้าไปล่อ skill ไว้หมดแล้ว แล้วก็มีหน้าคอสวยด้วยนะคอไป2แต่ว่าผมไม่โดนครับ เลยอยู่ในพุ่มแบบรองัดอีกทีนึงเลย งัดทีเดียวไปหวันเลยนะสำหรับไบรท์ ไบรท์ <laughs> มันก็เหมือน carry หนึ่งตัวนะครับเป็นสายป่าจริงๆแต่ว่าเป็น carry แต่ว่าตอนที่เขากด ulti อ่ะ แล้วเราเล่นเซเทมแบบนี้ด้วยนะครับอันนี้ต้องระวังไว้เลย เขากด ulti ได้เขาสวนเราแน่นอนครับ เอาล่ะเริ่มการดักเหมือนจะมีคน โอ้เช็ค
韓国の性は長
กับเพื่อน งัดเข้าไป2ตัวโอ้โหโลภมากโลภมากลาบจะหาย
孤独を。
โลภมากลาบจะหายเชี่ย ดักอยู่2คนเข้าไปคนเดียวเฉย โอ้โหแล้วอ้อยลวกไปเลยครับ เจอสูซูมซูมซูม ป๊าบ ตอนนี้ผมถอยเลยนี่โดนเขาขี้ทีเดียวครึ่งหลอดครับ เล่นสายนี้เราจะบางมากๆแต่ไม่เหมือนเซต item ที่ริคเตอร์แบบโอ้โหเข้าไปลุยตั้งแต่ต้นนะครับเข้าออก fight ง่ายสบายๆ
邪悪な心がある。
เซตนี้ต้องเข้าแล้ว
韓国のせいに必ず乗っ取られてしまう。
ต้องออกให้ได้ครับ ลำบากมาก แต่ก็ได้อยู่
いいぞ。
ติดคีย์เป็นสีม่วงกับสีแดงนะครับสำหรับริคเตอร์
韓国のせいは長寿とともに孤独をもたらす。
ไม่ถึงว่ะ ต้อง flicker งัด ทีเดียวครับ เข้ากันไปกับโตโร่ ไปดีกว่าครับตรงนี้
いくつ頭が
โอเคกลับมาฟาร์มเลนเหมือนเดิมครับตอนนี้ผมจะขึ้นเป็น Omni Arm แล้วนะครับใกล้จะได้แล้ว ป๊าบได้ไปแล้วครับตอนนี้ 3-4 item ใหญ่ นะครับ
よし。
ผมพร้อมที่จะฆ่าใครสักคนละขอแค่ไม่ใช่ไบรท์
邪悪な心がある。
ขอแค่เป็นตัวบางๆ
韓国
โอ้โหแล้วมันมาแบบนี้
必ず乗っ取られてしまう。
เหมือนจะไม่มาครับ เหมือนจะไม่มาแล้ว ต่อเติม damage ฟึบ ปาด ตรงนี้ต้องปล่อยตรงนี้ต้องปล่อยต้องปล่อย เรียบร้อยแล้วปล่อยซึม
和の刀が。
เรียบร้อยครับอะไรแต่ว่าเราก็โดนสวนป้อมล่างไปครับ
韓国のせいのために人々が殺し合っている。これが
ป๊าบ จะตายอยู่ดีครับ
は巧妙だとだろう。
ตอนนี้ก็ Omni Arm ใช่ไหม Omni Arm เสร็จ Omni Arm เสร็จเราจะไปบิวเป็นอะไรต่อดีวะ ถ้าแรงๆไปเลย ก็ต้องดาบแดง
韓国のせいは長寿とともに孤独を
คลี 65ครับตอนนี้อัตรา critical
何年もの間、傍らにいてくれたのは神だけだ。
ส่วนใหญ่ก็ติดคลิเวทนะครับ ตอนนี้ผมย้ายขึ้นไปด้านบนแล้วนะครับ คือย้ายไปมั่วเลยเลนไหนไม่มีคนทำผมจะย้ายเลนไปเลนนั้นนะครับ เพื่อให้มันขึ้นบ้านง่ายขึ้นนั่นเอง นี่ต้องไปช่วยเพื่อนละ
邪悪な心。
เราจะ ต่อเติม damage เผา จังหวะเผาแล้วออกมาเลย ตัวแทงกับครีเนี่ยเราจะตีเบามากๆนะครับซึ่งออกเป็น Broken Spear ด้วยกับมีน่าเนี่ยเราจะตีนานหน่อยไม่เหมือนกับพวกตัวบางๆนะครับ เฮ้ย ไป2โหดแล้วเรียบร้อยกำลังจะพูดว่าตอนนี้กำลัง15นาทีได้ครับผม ไม่เอาดิ รายการไป2ทีครับ แบบไม่ติดคลีนะติดหรือเปล่าเมื่อกี้มองไม่ทันกันนะ แต่ถือว่าถ้าไม่ติดคลี2ทีก็ตายอยู่ดีนะครับสำหรับเซต item นี้ก็ คีก็ได้ไม่คีก็ได้แล้วแต่ครับเจอตัวบางเราก็เอาได้หมดนะครับ เพิ่งกลับมาจากการเติมเลือดก็ยังไม่เลือกบู๊กันนะครับ งัดหนึ่งเพื่อน โอ้ชิบหายแล้ว
これが神の望んだ興行だ。
ไม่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  ปล่อยซึม <laughs> เกิดมาอีกรอบครับแต่ว่าอย่างที่บอกไปเลยเวลาที่ไบรท์กด ulti เราต้องวิ่งหนีให้เร็วนะครับก็คือแบบตีนแตกอะ ไม่ไหวจริงๆครับเสีย3แบบนี้เราน่าจะได้ก๊อตแล้วปะ โอเค 3-4 ตัวมีหน้าที่จะเกิดคลิกซี่ที่จะเกิดไวที่สุดนะครับ แต่ว่าเพื่อนยังเหมือนกับยังไม่อยากจะเปิด God Slayer นะตอนนี้ ดูกันไปยาวๆ carry เขาก็ยังอยู่ครับคลิกซี่ก็เกิดแล้วมีหน้าก็จะเกิดสงสัยจะต้องน่าจะต้องมีอีก fight นึงครับมันก็ต้องทำเลนไปก่อน แยกกันทำเลนตอนนี้เคนก็ทำเลนบนครับผมก็ทำเลนล่างไปนะ มาช่วยดักตรงนี้
俺は通りすがりの武士に過ぎないがな。
หมอมาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วยิงก็ไปหนึ่งโอ้โหแล้วดึงอย่างไกล โอ้ยไม่ flicker อีกแล้ว ว่าจะ flick ตาม flick อีกแล้วเอาไปครับแล้วเก็บไป งัดหนึ่งไอ้เพื่อน คุณต้องออกจังหวะนี้ต้องออก ตีไกลๆเลยฮะ ถือว่างัดทีเดียวครึ่งหลอดตายแน่นอนเลยครับ เฮ้ย triple kill เข้าไปครับ ลุ่มนี่ครับจังหวะนี้ติดคีบ2ดอก3ดอก ดอกที่4เรียบร้อยครับผม
雑念がお前を鈍くさせる。
<laughs> โอเคถือว่า เรียนาช็อตเมื่อกี้สวยมากเก็บไป3เลยเนี่ยครับ แต่ตอนนี้เรายัง test ไม่หนำใจใช่ไหม เพื่อนบอกว่าล่างแต่จริงๆผมจะ ทำไปเคลียร์โน่นเคลียร์นี่ก่อนนะครับเพื่อให้เกมมันอีกสัก fight หนึ่ง แล้วทำมันจะแบบเอ้ยโจมตีเพื่อน <laughs> เฮ้ยไม่ทันจริงๆว่ะโอ้โหเกิดแล้วถอยถอยถอย ช่วยต้องถอยว่ะ <laughs>
刀はもう抜いている。
อีก fight หนึ่งครับอีก fight หนึ่ง นี่ริกเตอร์ทำอะไรอ่ะ
ヤマタノオロチにいくつ頭があろう
มันเป็นแผนนะครับแผนที่ผมอยากเล่นต่ออีกสักแมตช์หนึ่ง
すべては抜けまいいぞ。
นี่จะไปจบมันก็ถามว่าน่าจะจบได้เกือบจบได้อยู่นะการไปทีสองที เสีย flicker ฝากด้วยครับ หนึ่งโยนเข้าพุ่ม มันปรับมาตั้งนานแล้วนะเพื่อน ไอ้นั่นอะ ไอ้เฟนิกซ์มันปรับมาตั้งนานแล้วนะเพื่อน คือเฟนิกซ์มันมี passive ที่มองเห็นศัตรูแล้วนะครับรัศมีใน6-7 เมตรมั้ง ไม่ได้โปรนะ เพื่อนน่าจะยังไม่อ่าน patch ไม่แหลมเลยฮะตอนนี้ เหมือนกับว่าเขาไม่เฉียดพุ่มนะตรงนี้เลยนะ
邪悪な心がある。
แล้วก็ Slayer ตัวเดียวมันเอายากอะไรสักขนาดนั้นเนี่ย
体ごと乗っ取られてしまう。
ของคนแล้วขายไม่อะไรแล้วกัน เอาละ เอาละตอนนี้มีเสียวเฮ้ย โอ้โหทีเดียวตาย ตอนแรกกัดว่าวครับ
刀で浄化して
แล้วคลีไปโดน ตัวหลังก็ ลวกเลย พอเราซื้อของจูบดีโอ้โหแล้วมีด้านเลือดโลแล้วก็กำลังงัดนะ งัดไม่โดนแต่มีจังหวะที่แบบโบ๊ะบ้าอยู่แล้วตัวหลังไม่เข้ามาให้ผมงัดต่อ <laughs> เอาเลยเพื่อนตัวนี้ไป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 พอละ
終わぬ。
โอ้โห งัดไม่ถึงครับตอนนี้รัศมีผมไม่ถึงนะใจก็อยากจะงัดนะครับแต่ไม่ถึง ตอนนี้ก็มาโซนให้เพื่อนเฉยๆครับ
俺は通りすがりの武士に過ぎないがな。
โอ้ยมันลงล่าง บีบไปครับเพื่อให้เพื่อนไปฆ่า บีบไปครับ เรียบร้อยตายแล้วอ้อย
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
เอาละ เอาละ เอาละโอ้โหแล้วหายอย่างไว แรงชิบหาย โอเคสวยครับ <laughs> ประมาณนี้แล้วกันก็ test กันให้ดูแบบเต็มจุเต็มใจเลยนะครับ ประมาณครึ่งหลอดทีเดียวนะ ครึ่งหลอดตายแน่นอนนะครับ แล้วก็ถ้าเลือดเต็มๆที่ผมงัดไบรท์ไปไม่ติดคีเลย2ทีนะครับ แรงมากสำหรับเซต item นี้ เกมนี้เล่นพลาดบ่อยนะครับ อันนี้เล่นตาแรกเลยที่แบบตื่นขึ้นมาแล้วก็กินข้าวเล่นตาแรกก็ไม่ได้ warm นะ <laughs> โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันถ้าใครชอบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเลยนะครับผมสวัสดีครับ เล่นยากจะเล่นเป็นสายแบบกายภาพผมคิดว่าเล่นง่ายกว่าเนอะงัดทีสองทีตายเหมือนกันนะครับ